เออ นี่ เออ พู้นนำชายหาดก็บ่เห็นผู้ใดลงจ้าคน นักท่องเที่ยวก็ยังทันน่ะหลาย ทันน่ะแลง ทันน่ะค่ำเนาะ เออ นี่ เออ พู้นนำชายหาดก็บ่เห็นผู้ใดลงจ้าคน นักท่องเที่ยวก็ยังทันน่ะหลาย ทันน่ะแลง ทันน่ะค่ำเนาะ <laughs> น้ำซัด เย็นสบาย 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 พู้น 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 แต่ว่านี่ก็เป็นหาดทรายนอกก็สิจังซี่ล่ะเนาะ บ่เคยมีทะเลแม่เนาะล่ะ เฮาบ่เคยมีทะเลแม่ เฮ้ย เย็น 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 เย็นสบาย เนี่ย ขี้ตมถืกน้อง ขี้ดินทราย เอ้ย วาย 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 สนุก สนุกสนาน พู้น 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 ถืกหัวน้อง แต่ว่ามันเป็นตาเล่นก็หาดอันที่เฮาไปมื้อนั้นอยู่เนี่ย นอกก็สิจังซี่ล่ะเนาะ บ่เคยมีทะเลแม่เนาะล่ะ เฮาบ่เคยมีทะเลแม่ เฮ้ย เย็น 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 เย็นสบาย เบิ่ง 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 เว้ย เอ้ย ไปเอาขวดมาใส่น้ำ <laughs> แล่นอีหลี พุ้น <laughs> อ่ะ อ่ะ ผู้เฒ่าเล่นน้ำทะเลคือกันล่ะพี่น้อง <laughs> อ่ะ ตึ๊บ เปียกแท้ละสุด เอ้ย เจ้าอะ เปียกแท้ละเจ้าสะดอก พุ้น อ่ะ แต่ว่านี่ก็เป็นหาดทราย เออ นี่ เออ พู้นนำชายหาดก็บ่เห็นผู้ใดลงจ้าคน นักท่องเที่ยวก็ยังทันน่ะหลาย ทันน่ะแลง ทันน่ะค่ำเนาะ <laughs> น้ำซัด เย็นสบาย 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 นอกก็สิจังซี่ล่ะเนาะ บ่เคยมีทะเลแม่เนาะล่ะ เฮาบ่เคยมีทะเลแม่ เฮ้ย เย็น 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 เย็นสบาย ฮะ อุ้ย อึ๊บ ให้เอา ให้เอา เย็นสบาย เพื่อนน่ะ อุ้ย ขึ้นทะเลแม่พี่น้อง ฟากพุ่นก็สิเป็นเกาะเสม็ดเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น พุ่นเกาะ <laughs> เหมิดหาดก็สิมีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> มีเฮาสี่ห้าคนนี่แหละครับ โอ้ย เค็มปะ เอ้ย วายวายวาย สนุกสนุกสนาน ถืกหัวน้อง แต่ว่ามันเป็นตาเล่นกว่าหาดอันที่เฮาไปมื้อนั้นอยู่เนี่ย พุ่น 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 เออ นี่ เออ พุ่น นำชายหาดก็บ่เห็นผู้ใดลงจักคน นักท่องเที่ยวก็ยังทันน่ะหลาย ทันน่ะแลง ทันน่ะค่ำเนาะ อะ อุ้ย อึ๊บ ให้เอา ให้เอา บาย อ้าว พากันเล่นน้ำ <laughs> อะไรเลย เย็นสบาย เย็นสบาย ถืกหัวน้อง แต่ว่ามันเป็นตาเล่นกว่าหาดอันที่เฮาไปมื้อนั้นอยู่เนี่ย พุ่น อ่ะ เออ แสดงว่าอีกจักหน่อย อีกจักหน่อย เออ แดด มื้อนี้ตะเว็นกะบ่ทำงานปานใดตัวเนี่ย นอกกะสิจังซี่ล่ะเนาะ บ่เคยมีทะเลแม่เนาะล่ะ เฮาบ่เคยมีทะเลแม่ เฮ้ย เย็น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  เย็นสบาย ฟากพุ่นก็สิเป็นเกาะเสม็ดเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น พุ่นเกาะเสม็ด ไปเอาขวด ไปเอาขวดมาให้น้ำเร็วๆ ไปเอาขวดมาให้น้ำทะเลเมียบ้านเฮา พุ่น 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 เร็วๆ เออ แสดงว่าอีกจักหน่อย อีกจักหน่อย เออ แดด มื้อนี้ตะเว็นกะบ่ทำงานปานใดตัวเนี่ย เบิ่ง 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 เว้ย ฮู้ อ่ะ อุ้ย อึ๊บ ให้เอา ให้เอา น้ำซัด เย็นสบาย เย็นสบาย เย็นสบาย
ยืน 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 ยืน
อ่ะ เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เออ แสดงว่าอีกจักหน่อย อีกจักหน่อย เออ แดด มื้อนี้ตะเว็นกะบ่ทำงานปานใดตัวเนี่ย เย็นสบาย
นั่นแหละ
เพื่อนน่ะ อุ้ย ขึ้นทะเลแม่พี่น้อง ฟากพุ่นก็สิเป็นเกาะเสม็ดเด้อพี่น้องเด้อพุ่น พุ่นเกาะถึงหัวน้อง แต่ว่ามันเป็นตะเลนก็หาดอันที่เฮาไปมื้อนั้นอยู่เนี่ย
ยืน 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 ยืน
อ่ะ เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว ฟากพุ่นก็สิเป็นเกาะเสม็ดเด้อพี่น้องเด้อพุ่น พุ่นเกาะ พุ่น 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 เย็นสบาย
นั่นแหละ
พุ่นน่ะ อุ้ย ขึ้นทะเลแม่พี่น้อง อุ้ย ว้า โอ้ย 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 เออ แสดงว่าอีกจักหน้อย อีกจักหน้อย เออ แดด มื้อนี้ตะเว็นกะบ่ทำงานปานใดตัวเนี่ย
ยืน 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 ยืน
อ่ะ เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เต็ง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  เซาย้านแล้ว พุ่น อ่ะ ตึ๊บ เปียกแท้ละสุด เอ้ย เจ้าอ่ะ เปียกแท้ละเจ้าสะดอก
ยืน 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 ยืน
อ่ะ เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เอาเมบ เมบ เมบ อ่ะ ตึ๊บ โอ้ย เด็กน้อยบ้าน อุ้ย ว้า โอ้ย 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 เย็นสบาย เย็นสบาย น้ำซัด เย็นสบาย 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 อุ้ย ดี เล่น ทะเล ทะเล พากันเล่น เออ นี่ เออ พู้นนำชายหาดก็บ่เห็นผู้ใดลงจ้าคน นักท่องเที่ยวก็ยังทันน่ะหลาย ทันน่ะแลง ทันน่ะค่ำเนาะ เสม็ด ไปเอาขวด ไปเอาขวดมาให้น้ำเร็วๆ ไปเอาขวดมาให้น้ำทะเล เมียบ้านเฮา พุ่น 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 เร็วๆ พุ่น เนี่ย ขี้ตมถึงน้อง ขี้ดินใส่ อุ้ย ว้า โอ้ย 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 เย็นสบาย เย็นสบาย ไปเอาขวด ไปเอาขวดมาให้น้ำเร็วๆ ไปเอาขวดมาให้น้ำทะเลเมียบ้านเฮา พุ่น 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 เร็วๆ แต่ว่านี่ก็เป็นหาดทราย ฟากพุ่นก็สิเป็นเกาะเสม็ดเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น พุ่นเกาะเต็ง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  สาวยานแล้ว พุ่น บาย อ้าว พากันเล่นน้ำ อะไรเลย เย็นสบาย เย็นสบาย เอาเมบ เมบ เมบ อาจารย์ โอ้ย เด็กน้อยบ้าน น้ำซัด เย็นสบาย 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 ป๊าด แต่ว่า